หากคุณกำลังเบื่อหน่ายกับความซ้ำซากจำเจกับ map ที่คุณเล่นกันอยู่เป็นประจำ ผมแนะนำ map นี้เลยฮะ SKYDIVE Off A Tower โดยเราจะได้รับบทเป็นหนุ่มสาวผู้ที่มี jetpack อยู่ด้านหลังแต่ตอนนี้ไม่มีนะเพิ่งเริ่มมา แล้วเราก็จะกระโดดจากที่สูงจากบนหอคอยที่มันสูงสูงโอ้โหนี่แต่ละคนที่หอคอยสูงสูงกันทั้งนั้นเลย เราก็จะโดดออกไป อ่า แล้วมันก็จะล่อน ก็จะกางร่ม แล้วเราก็จะได้เงินมาเจ็ดร้อยหกสิบได้เงินมาทำไม ได้เงินมาเพื่อที่จะมาซื้อ jetpack เรียบร้อยครับ นี่มีสองอันมีคู่กัน แล้วเราก็โดดหอ ซ้ำๆอ่า ให้มันไกลขึ้นแล้วก็ได้อีก สามพันสามร้อย แล้วเราก็จะสามารถเอาเงินมาซื้ออัปเกรด jetpack ให้ใหญ่ขึ้นและชั้นของหอคอยให้มันสูงขึ้น นี่ จะเห็นได้ว่าผมก็จะกระโดดไกลขึ้นใช่ไหมล่ะ อ่ะ โดดอ้อ มีพุ่งแล้วด้วย อื้อหือเรียบร้อยได้ สามพันเก้าร้อย นะครับอ๋ออันนี้เลเวลสองจะเป็น สองหมื่นสองพัน ชั้นนี่ หกพันแปดร้อย อ่ะ อัพชั้นไปก่อน อ่า สูงขึ้นแล้ว ตัวต่อ อ่า ไกลขึ้น อ่า สี่พันสี่ร้อย เราก็จะทำแบบนี้ซ้ำๆไปเรื่อยๆ เพื่ออะไรก็ไม่รู้ชิบหาย แต่ก็ <laughs> ฆ่าเวลาได้ดี อ่ะ ทำไป นี่ ไกลกว่าเดิมไหม ประมาณเดิมเลย แล้วก็ได้เงินเท่าเดิม อ่า เมื่อเราเก็บเงินได้ประมาณนึง เราก็ต้องเลือกว่าเราจะอัพเป็นหอคอยหรือว่าจะเป็นตัว jetpack ซึ่งจริงๆ ผมคิดว่าน่าจะอัพ jetpack น่าจะ work กว่านะ จะมีกล่องให้สุ่มด้วยนะ เมื่อเวลาถึงที่กำหนดอย่างตอนนี้เหลือ สองนาทียี่สิบ ส่วนด้านหลัง โอ้โห พันห้าร้อย ชั้น ด้านหลังเนี่ยจะเป็นบ้านของแต่ละคนที่เล่นกันอยู่ณตอนนี้นะ เราสามารถไปบ้านเพื่อนได้นะครับนี่ teleport ตายแล้วถ้าผมไปบ้านเพื่อนได้นี่ผมก็รวยตายห่าเลยดิ นี่ไงพันห้าร้อยชั้น อ้าวผมเปิด โอ้โหโอ้ที่สูงจนไม่เห็นห่าเลยแล้วข้างล่าง <laughs> อ้าวผมจะโดดลงไปนะ ที่ทีเดียวผมรวยตายเลยเนี่ยปาดปาดปาด โอ้โห ดูดู ไม่เห็นเดือนไม่เห็นตะวันเลย ตายแล้วพันห้าร้อยตายแล้วไม่ต้องเล่นแล้วแล้ว โอ้โห โอ้ตายแล้ว โอ้ทำบุญด้วยอะไรเจอเจอผู้เล่นมีหอคอยชั้นพันห้านั่งรอกันสบายๆยาวๆ เดี๋ยว แม่เจ้า นี่ผมกำลังจะเข้าหาดวงจันทร์แล้วคุณคุณผู้ชม โอ้โห จนดวงจันทร์กำลังหายไปแล้ว นี่ดวงอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว <laughs> ตายแล้ว ยังไม่ถึงพื้นเลย ตอนนี้ อ่าขนตาผมอ้าวเฮ้ยโดดแล้วว่ะโดดแล้วว่ะโดดแล้วว่ะนี่ คุณว่าผมผมจะได้สักกี่บาท มันนานมากเลยเนี่ย แม่เจ้าชัดเอ่อผมโดดมาจากชั้นพันห้าในขณะที่ jetpack level หนึ่งนะครับ หกแสนหรอ เฮ้ย โอ้โหก็เยอะไม่เบานะอ่ะเนี่ย ได้จนได้กล่องปริศนาเลยเนี่ย เรียบร้อยครับ โอ้โหได้ไปสองหมื่นแปดครับ อัปเกรดผมจะอัปเกรดเป็นอันนี้ผมกำลังอยู่ที่หอคอยของ คนนี้นะของเนี่ยคนที่ชั้นพันห้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัปเกรด เป็นนี่ก่อนโอ้เลเวลสองโอ้เป็น jetpack มีสองอันใหญ่หนึ่งอันเล็กครับ อ๋อโอเคเลเวลต่อไปก็เป็นมีสองอันใหญ่สองอันเล็ก อัพยาวๆครับจังหวะนี้เออ เป็นสามอันใหญ่ครับมามามาโอ้จะกว่าจะโดดจะถึงนี่นานมากเลยนะรอกันยาวเลยนี่ผมกลับไปบ้านตัวเองก่อนแล้วกันยาวไปไกลไปก็ยาวไปอ่าอัพชั้นบ้านนิดนึง นี่เพิ่มอีกหนึ่งชั้นตอนนี้ตอนนี้เท่ากับผมอยู่ที่สิบสามชั้นนะครับคน หนึ่งพันห้าร้อย ชั้นโดดจนร้องไห้เลย <laughs> โดดจนนานมาก อ่าเราก็จะอัพอีก ชั้นหนึ่งเป็นสิบสี่ชั้นอ่าที่เหลือก็ลองโดดกันไป อ่ะปล่อยไป อ่าเมื่อกี้นี้ ถึงพื้นที อ้าวอันนี้ก็น้อยไป ตายแล้วไม่มีอะไรที่มันเป็นพอดีพอดีกับเราเลยนี่สองร้อยสิบหกชั้นก็โอเคเราไปบ้านหลังนี้ดีกว่า เอาเขาล็อกไว้นะครับโอ้ล็อกไว้ไม่ให้ไปอ่าคนนี้ให้ไปหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดอ่าไปได้กด E อ่าอย่างนี้กำลังดีครับ ไม่ได้เหลื่อมล้ำกับ jetpack กับ level jetpack ของเราอ่าไปไปไปโอเค เออแสนสามโอเค แม่เมื่อกี้รอนานเลยโอเคเราโดดอีกครั้งหนึ่งเราน่าจะได้อีกแสนกว่าบาทน่าจะพอที่จะได้ jetpack level หกแล้ว เสียงปล่อยตัวนี่สุดยอด แสนสามโอเคเราจะอัปเกรด เจ้าตัว jetpack ของเราละ เป็นเลเวลเจ็ดโอเค ก็จะทำอย่างนี้วนแล้ววนเล่า ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงอัปเกรดเป็นเลเวลสิบเจ็ดเลยแปดสิบ Robux กับ double jetpack คือมีสองอันติดเลยอ่าแปดร้อยแพงไปลดราคาได้ไหมเนี่ย มาโอเค lucky block ได้มาอีกแล้ว lucky block นี่จะได้ทุกๆห้านาทีนะโอ้ได้แสนเก้าโอเคครับผมอัพไปเลเวลเจ็ดแล้วละ เรียบร้อยเอาแหละรอบนี้เราจะต้องได้ มีแสนหกแสนเจ็ดบ้างแหละ ไปครับ นี่ โอ้โห ฉากที่เท่มากเลยอะ แสนห้าแสนแสนห้าเจ็ดก็เดี๋ยวเราทำอย่างนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆ ตรงนี้จะมีปุ่ม auto เราสามารถถ้าเล่นบนคอมหรือเล่นบนไหนก็สามารถจิ้มแล้วก็ปล่อยได้เลย ให้มันบินไปของมัน แล้วก็วนไปแล้วก็ฟาร์มให้เรา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเก็บเงินได้สัก ห้าแสน จะอัพอะไรกันดี จากเมื่อกี้ที่บอกไว้ว่า มีสักห้าแสนตอนนี้มีล้านหก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า อันนี้ผมอยู่ที่อ่าหอคอยของเราเองนะ หนึ่งล้านหกนี่ผมอัปเกรดเลเวลแปดนะครับเก้าแสนเจ็ด อ่า แล้วก็ชั้นสองหมื่นเก้าเดี๋ยวผมจะอัพรัวๆเลย อ่า ชั้นสิบห้าเป็นสิบหกชั้น ก็ลองจะล่อนดูกับ jetpack สี่อันใหญ่นะครับ ปาด อ่าได้สองหมื่นแปดในขณะที่ถ้าผมไปที่ชั้นพันห้า โอ้โห จะได้เท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชมลองดูกัน ปาดไปแล้วครับ ชั้นพันห้า กับ jetpack สี่อันใหญ่ เส้นทางอันยาวไกล ที่เห็นทั้งพระจันทร์และดวงอาทิตย์ โอ้โห เอาแหละนี่ก็เร็วขึ้นนะก่อนหน้านี้ที่เธอที่เคยโดดครั้งแรกยังไม่เร็วขนาดนี้เลยตอนนี้ก็เร็วขึ้นมา เมื่อไหร่จะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศเนี่ย อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้ว เอาแหละ ล้านสามครับ โดดทีนึงได้ล้านสามจากตึกพันห้า กับ jetpack level แปดถ้า jetpack ใหญ่กว่านี้แล้วจะได้ขนาดไหน ใช่ไหม สุดยอด ไม่อยากรู้ว่ะ เอาไงดีวะเติมสิครับเติมเติมดีไหมนี่ เลเวลสิบเก้า แปดสิบ Robux หืม ซะหน่อยไหมอยากรู้อ่ะ จัดไปครับ นี่ โอ้โหมันเป็นสีฟ้าแล้วก็มีสี่อันแล้วก็มีสองอันเล็ก ต้องลองครับต้องลองแบบนี้ต้องลอง โดดไป โอ้ ควันเป็นสีฟ้าครับแหมสวยงามเหลือเกินแต่หมดไวแล้วกันนะ อ่ะแล้วเราก็ล่อนเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง โอ้โหรอไป รอกันไป พวกคุณคิดว่าจะได้กี่บาท ผมว่ามีสองล้านว่ะหรือไม่ถึง สองล้านสี่ ปาด เอาล่ะแล้วอัปเกรดเลเวลยี่สิบกันนี่ ล้านห้าเอานี่เลเวลยี่สิบเอ็ดเอาละนี่เลเวลโอ้ยเรืองแสงใช่ป่าวะอ๋อไม่เป็นสีทองธรรมดาเป็นสีทอง เลเวลยี่สิบเอ็ด เป็น jetpack สีทองนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเรามีกันสักสิบล้าน เราจะอัปเกรดอะไรได้บ้าง โอเคได้เก้าแสนก็เดี๋ยวมาดูกันใหม่ ตอนนี้มีอยู่ สิบสองจุดหก ล้านนะครับ ดูซิว่าเราจะอัปเกรด อะไรได้บ้าง แน่ๆแหละ jetpack ต้องมา อ่า เป็นตอนนี้ได้เป็นสามอันใหญ่ โอ้อีกเลเวลหนึ่งคือสิบสี่ล้านครับคุณผู้ชมไม่ไหวว่ะ ผมเอาสิบล้านนั้นไปอัปเกรดหอคอยแล้วกัน นะ จะได้สูงๆเหมือนอย่างคนอื่นเขา เอาล่ะ ตอนนี้ก็จะอยู่ชั้นที่ห้าสิบแปดนะครับ อันนี้คือบ้านผมเองนะ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ Jetpack Level ยี่สิบสอง ซึ่ง Level ยี่สิบสอง กับชั้นห้าสิบแปด จะได้เท่าไหร่ ได้ประมาณแสนสามต่อครั้ง เดี๋ยว ไปดูบ้านเพื่อน เมื่อโดดจากชั้นที่ห้าร้อยจะเป็นยังไง เอาละ จะได้เกือบล้านเลยครับ เก้าแสน อ่า ถือว่าไม่เลวเลย ถ้าเรา มีสัก ร้อยเอ็มล่ะ ร้อยล้าน เราจะได้ jetpack ไปเลเวลเท่าไหร่ แล้วก็เราจะได้ชั้นหอคอยบ้านเราถึงกี่ชั้น เดี๋ยวกลับมาดูครับ
A few moments later.
และในที่สุด ผมก็มี ร้อยหกล้านครับ แหม รวยไหมล่ะ ฟาร์มอยู่นาน <laughs> ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าหนึ่งร้อยหกล้านของเราเนี่ย เมื่อกี้รับ lucky block ไปอีกเป็นหนึ่งร้อยเก้าล้านเนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง โดยตอนนี้อ่า jetpack ของผมนะครับ เป็นสามอันใหญ่สีทองเลเวลยี่สิบสองใช่ไหม อ่าอัพเป็นเลเวลยี่สิบสามจะใช้สิบสี่ล้าน เดี๋ยวผมอัพเลย อ่าโอ้โห เพิ่มทีทวีคูณครับ เป็น หลายล้านอ่ะ อ่ะอีกแปดล้านอ่ะเลเวลยี่สิบสี่ เลเวลยี่สิบห้าอีกเก้าล้านอ่ะเลเวลยี่สิบห้า โอ้โหยี่สิบหกครับไปรัวๆครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เฮ้ยโอ้โห มันล่อผมอะ เลเวลสามสิบนี่จะเป็นสีเขียวเรืองแสงครับโอ้แต่ตอนนี้ <laughs> ไอ้ที่อยู่ข้างหลังกูดิ โอ้โหนี่แท่งยาวเชียวนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้แท่งยาวก่อนแล้วกันโอเคผมเอายี่สิบเอ็ดล้านที่เหลือเนี่ยมาอัพ ชั้นดีกว่า อ่ะอัพจนหมดตังค์แล้ว เหลืออยู่ห้าแสนตอนนี้ชั้นของผมอยู่ที่แปดสิบเอ็ดชั้นนะครับหอคอยผมสูงที่แปดสิบเอ็ดชั้นแล้วก็ jetpack level สามสิบนะครับเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่และไปได้ไกลเท่าไหร่ แม่ แท่งยาวไปบั้งไฟเลยวะ <laughs> โอ้โหทะลุหัวกูเลย โอ้ยตายแล้ว สองแสนแปดนะครับในกรณีที่อยู่บ้านตัวเองนะนี่ไงมีคนมึงเข้ามา ชั้นที่สองร้อยยี่สิบเก้าอ่ะดูซิว่าจะไกลเท่าไหร่ มา ต้องได้หลายแสนอะ ไม่งั้นก็ล้านหนึ่งอะ เพราะเราก็ jetpack เราจะไปสามสิบแล้ว นี่โหนยาวครับ หกแสนเก้า โอเคเลย ไม่เลวเลยเสียดายชั้นพันห้าไม่อยู่แล้ว <laughs> สรุปก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ตรงนี้ถ้าใครมีเพื่อนก็สามารถชวนเพื่อนมากดไลค์แล้วก็ชวนเพื่อนมาก็จะได้รับเงิน อันอย่างของผมนี่สิบเจ็ดล้านเลยนะ สิบเจ็ดจุดห้าล้านเลย ก็ลองกันดู ถ้าผมมีเวลามากพอเนี่ยน่าจะฟาร์มได้อีกเยอะเลยแหละน่าจะพอที่จะได้ไปเลเวล สี่สิบห้าสิบเลย ก็เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเออถ้าเรา ฟาร์มเงินไปสักพันล้านหมื่นล้านนี่จะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ถ้าชอบค่าเวลาเบื่อแมปที่เล่นอยู่ประจำก็มาเล่นกันได้ วันนี้พอเท่านี้ก่อนครับไปครับ ยาฮู
<laughs>